สดุดีองค์นาคีเจ้า ดวงพระเนตรดาวสง่างามผุดพอง นางฟ้านาคินดุจดังนินสว่างลา เพชรนินจินดาว่าสวยงามบ่เปรียบปลาน องค์นาคี ปาจานีอ้อยซอยน้ำก็หงลำแพงวรกายเรืองทองงามสุขอาราม องค์เอวนามงดงามคือไม่ลำแคน คิ้วโกงโค้งกันโกงดังจันเสี้ยวเลี้ยวงาม
หืม
ลือขานนาม
อ๋อ
องค์นาคินีศรีปทุม มา
อืม อืม ยังเคยกินข้าวหรอกที่หิวอะไรขนาดนั้นรู้จักอดทนหน่อย มีความอดทนอดกลั้นหน่อย
แล้วแม่นว่าบัดนี้องค์นาคีเจ้าเสด็จเต้าเนืองเนืองสุขทองเหลืองเขียวแก้วดูดังแก้วแทงทองกองตกไม่ตั้งตีฉาบตึงพินดูเรียบเทวสิ่งตำห่วมยินนำหอย
บ้านเขานั่นเนี่ยมากินประจำป๊อกป๊อกหน้าโรงเรียน ป๊อกตังกินอยู่บ้านก็ได้ ให้แม่ตำ จัดการบ้าน เนี่ยเคยกิน
อ่อนอ้อยซ้อยจุติเห็นเป็นสง่าแก้วดวงงามใสโสภาองค์นางพญานาคีเจ้าเล่าองค์นาคน้อยใหญ่น้อมหายอก่อนน้อมวันทาต่อบุญญาองค์ทานสุดเลิศล้ำละเมตตาธรรมอันสูงใหญ่เสด็จได้ด้านดาวสะสมสร้างบารมีอันมานีเป็นทรัพย์เป็นทองเป็นแก้วเป็นกองเต็มทองบาลงยาทานบริวารนั้นกวางใหญ่ไพศาลองค์เทวีสิบาดาประทานพรลูกหลานทาน ขอเชิญองค์เจ้ายา ขึ้นมาวางในพรพนมพรยอไหว้วอนขอพรธรรมของขมา มาลาอันใบสีตกแต่งที่น้องลงสาถวายองค์เทพนาคาด้วยศรัทธาจากใจ สัจจาและวาจาที่ตั้งมาบอก ขอจงทรงบันดาลให้พ้นพ้น ถวายพรพรบูชาองค์นาคา นาคีทานทรง และบันดาลแต่ลูกหลานเจริญคุณ ขอคุณพระชินสี นางนาคี และนาคา ทรงโปรดมาเมตตา ให้พวกข้าสุขสมรังหวังสิ่งใดให้สม
อย่าเฝ้าให้พ่อสักวันยังได้ว่าได้ โอ้ยมีตัดผมไปนั่นน่ะ พอแล้วดอก ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
จั่งใดค่ะหลังจากรำแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเป็นทางการเนาะค่ะสวัสดีทุกๆช่องนะคะ
อะไรบางอย่าง ได้
คือเมื่อนี้ได้รับเกียรติจากเจ้าภาพนะคะ เจ๊อ้อเพิ่นถือเป็นสิบสิบงวดเพิ่นเด้คันสิเว้าถือหลายกว่านั้นก็เลยมาขอบารมีนำเพิ่น มื้อนี้เพิ่นจะเป็นพิธีบวงสรวงใหญ่เนาะค่ะเบิกทรัพย์ก็เลยมาขอรำถวายเปิดโชคเปิดลาภ ค่ะทางเจ้าภาพก็ให้เกียรติเชิญมานะคะ ขอให้เจ้าภาพเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเนาะค่ะเนาะให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปถือแล้วก็ให้ถืออีกหลายๆรอบเนาะแต่เมื่อกี้นะตามเบิกทรัพย์ล่ำล่ำไปเบิกทรัพย์ก็มีเซนส์พิเศษนะคะ ภูมิที่นี่ให้ตัวเดียวนะคะ
หางเดียวเลยบ่ค่ะ
หางเดียวค่ะ
หางเดียวโดด
ให้ให้เมื่อกี้นะคะ ว่าสีบ่บอกกันละเป็นห้าศูนย์ร้อยอ้อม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 อยู่กันเลยต้องบอกพี่น้องเก็บไว้หลายก็ได้เนาะค่ะ
ๆว่าสิอุบแล้วแม่นบ่
อันนี้คือภูมิบ้านของเจ๊อ้อนะคะ เอฟ ซี สามารถ มาเยี่ยมยามตามข่าวเจ๊อ้อได้บ้านเชียงงามเนาะค่ะอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรเนาะค่ะเนาะ
เม็ดเดียวหางเดียว
อันนี้คือมามาขอขอพุ่มเพิ่นเด้ขอขอปู่ไอ้แก้วย่าทรัพย์หรือเปล่าใช่ไหม
ขอภูมิเพิ่น
ปู่แก้วย่าทรัพย์เบิกทรัพย์ก็รู้จักเพิ่นโดนแล้วแต่ก็เห็นเพิ่นถือเลขมาดูแล้วมื้อนี้เบิกทรัพย์เลยมาขอบารมีน้ำปูน้ำยาปู่แก้วย่าทรัพย์ขอให้ดลบันดาลให้ออกตัวนี้เด้อย่า ปู่เอ้ยหาศูนย์
อันนี้ขอภูมิบ้านเจ๊อ้อเด้อค่ะ
ล่างเต็มเต็มรถเด้อเพิ่นให้มาตัวเดียวเนาะค่ะ ตัวอื่นก็ว่าเอาสั้นเอาตัวเดียวว่าซั่นเพิ่นให้เพิ่นให้ซ้ำนี้เนาะค่ะ อันนี้คือภูมิบ้านเจ๊อ้อนะคะ ปู่แก้วย่าทรัพย์เบิกทรัพย์สัมผัสได้ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคล ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หรือว่าเฮามักเลขหลายมันก็เลยเห็นเลขกับว่าจักเนาะเพิ่นให้มาหาศูนย์ตัวเดียว
ค่ะหางเดียว
ขอตัวอื่นเพิ่มอีกได้บ่กับว่าให้นะคะ เพิ่นเป็นคนเว้าคำเดียว ให้เม็ดเดียวของภูมิของบ้านเจ๊อ้อนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตเจ้าภาพ เบิกทรัพย์สัมผัสได้ก็เลยฝากพี่น้องค่ะ บ่มีแห้งสิเว้าแล้วพี่น้องเอ้าให้โชคให้มัน
เพื่อจะ เพื่อที่ได้ น้ำเพิ่นคือกันกับเจ๊อ้อเนาะค่ะ
ค่ะเพื่อสิได้สิบงวดคือเพิ่นพี่น้องเพิ่นหมานดูแต่ได้อยู่นี่นะบ่ธรรมดา
ค่ะ ถูกทุกงวดค่ะ
ให้ถือเด้อให้ถือเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยคันออกหาศูนย์สิมารำถวายปู่ย่าอีกแหละ เพราะว่าเพิ่นก็เชิญมาหลายปีแล้วบ่มีโอกาสได้มาถือว่าวันนี้เป็นวันที่เปิดโชคเปิดลาภ เบิกทรัพย์ได้มาถือว่าเป็นบุญของเบิกทรัพย์ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ฝากตอนรัฐบาลไทยด้วยค่ะงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านค่ะ
อืม
ค่ะนี่เป็นแนวทางของภูมิ ขอภูมิบ้านเจอ้อที่มาสิบงวดนะคะ
ค่ะ
ลูกถูกทุกงวดเพิ่นมาถูกทุกงวดค่ะ
ถูกทุกงวดเพราะว่าเบิกทรัพย์จะรู้จักเพิ่นโดนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้มาลำจักเที่ยบ่ว่ายากงานเนาะค่ะงานหลายค่ะ วันนี้ถือว่า จังได้ก็สิมามื้อนี้ได้รับปากแล้วนะคะมีอุปสรรคเล็กน้อยมื้อเช้านี้แต่ว่าก็ตัดสินใจมาคือเก่าเนาะค่ะ
ได้รับปากแล้วเนาะ
ค่ะ ได้แล้วบ่ทั้งเห็นไป
ค่ะ จ้ะ
ชัดเจนครับผม ห้าศูนย์เม็ดเดียว
อันนี้คือภูมิบ้านเจ๊อ้อนะคะ ปู่แก้วย่าทรัพย์ห้าศูนย์ตัวเดียวเน้นๆนะคะชอบจังตามเลยจ้า
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ